ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงความรักของชาวธาตุลมค่ะ ธาตุลมมีราศีกุม ราศีมิถุน แล้วก็ราศีตุลค่ะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะ ในคลิปนี้ค่ะ เราจะโฟกัสไปในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ คนที่กำลังคุยคุยกันอยู่นะ เราก็ยังไม่รู้ว่าสถานะเป็นอะไรกันนะคะ ในคลิปนี้เป็นคำทำนายในครึ่งเดือนหลังของเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เราจะมาตอบคำถามกันค่ะว่าความรักความสัมพันธ์นี้ในช่วงครึ่งเดือนนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง จะดีจะไม่ดีจะทะเลาะกันหรือว่าต้องระวังตัวยังไงนะคะ แล้วก็จะมีความชัดเจนอะไรหรือเปล่าเนี่ยอยากให้ไพ่บอกในในคลิปนี้นะคะ แล้วก็ดวงนี้ก็จะเป็นดวงโดยรวมทั้งหมดนะคะ ไม่ได้อ้างอิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดังนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็เป็นไปได้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ส่วนท่านใดที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวกวางนะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ ใครที่เอ่อไม่สะดวกคุยก็จะมีเป็นแบบพิมพ์โต้ตอบกันก็มีนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่เอ่อไม่รู้ว่าจะคิดคำถามอะไรอะไรแบบนี้ค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ เดี๋ยวกวางจะช่วยคิดคำถามให้นะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ กวางฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามคลิปนี้ด้วยนะคะะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ มาดูดวงความรักระหว่างคุณกับเขากันนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างในช่วงนี้นะ ไพ่เป็นแรกค่ะ เป็นไพ่สองดาบค่ะ แล้วก็ตามด้วยหก ดาบนะคะ ดูเหมือน อยู่ในสถานการณ์ยากลำบากพอสมควรเลยเนาะ ชาวธาตุลมในช่วงครึ่งเดือนหลังค่ะ ตามด้วยเด็กถือเหรียญค่ะ คนที่คุณคุยอยู่นะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุดินค่ะ ธาตุดินมีราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันค่ะ ดูเหมือนคุณสองคนเนี่ยไม่ค่อยเข้าใจกันเลยนะคะ มีเป้าหมายคนละแบบนะ หรืออาจจะเป็นเป้าหมายในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ ที่ใครคนนึงอยากที่จะคุยไปเรื่อยๆ คุยไปเล่นๆอะไรแบบนี้นะคะ แต่อีกคนนึงค่อนข้างจริงจัง ค่อนข้างซีเรียสเลยนะคะ อยากให้เอ่อเขาอีกคนเนี่ยเอ่อบอกยื่นมาเลยนะคะ ว่าจะชัดเจนจะไม่ชัดเจนอะไรแบบนี้นะคะเออมีความคิดเห็นไม่ค่อยตรงกันนะคะ หรืออาจจะมีเรื่องบางเรื่องค่ะ เวลาคุณเล่าอะไรให้เขาฟัง อืมเขามักจะอคติค่ะ เออ มักจะแบบ เออ บั่นทอนความคิดของคุณค่ะ ว่าความคิดของคุณเนี่ยใช้ไม่ได้นะ ดูไม่ดีเลย ไม่โอเคเลยนะคะ แต่ว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันก็ยังคงไปได้อยู่นะ ไม่ใช่ว่ามันไปไม่ได้นะ มันก็ยังคงไปไปได้อยู่ค่ะ บางทีที่มันไปได้เนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าคุณเนี่ยปิดหูปิดตาหรือเปล่า เออ พยายามปิดหูปิดตาในสิ่งที่ เออไม่ดีอ่ะเออเขามีอะไรที่มันไม่ดีแหละ แต่ว่าคุณพยายามที่จะเลื่อนผ่านตรงนั้นไป พยายามที่จะไม่มองอะไรแบบนี้นะคะ มันก็อาจจะเกิดขึ้นได้ อ่ะดูจากไพ่นะคะ เห็นไหม เออ มีผ้าคาดตาอยู่ใช่ไหมคะ อืม พยายามไม่ใส่ใจตรงนั้นนะคะ เออ แต่ก็นะ เออถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบ่อยๆนะคะ คุณกวางก็คิดว่าคนเรามันก็มีขีดจำกัดเหมือนกันใช่ไหมเออต้องระวังถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเราไม่พอใจอะไรเขาเนี่ยเราอาจจะต้องบอกเลยอาจจะต้องพูดเลยนะคะอืมแต่ก็ต้องพูดแบบมีเออศิลปะนิดนึงนะคะไม่ใช่แบบพูดแบบว่าเออทำไมพูดอะไรแบบเออหมาไม่แดกอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อย่างงี้ก็ไม่ได้นะคะคุณค่ะอ่ะต่อมาค่ะเป็นไพ่ Hermit นะคะ ต่อมาค่ะเป็นไพ่หกเหรียญค่ะ แล้วก็ The Sun ค่ะ เอ่อความรักความสัมพันธ์นี้อาจจะมีระยะทางก็ได้นะเพราะกวางเห็นว่ามันเหงาเหงาอะ หรือว่าอยู่ด้วยกันก็ยังรู้สึกเหงา เออมันก็เป็นประเด็นนั้นได้เหมือนกันค่ะไพ่ Hermit นะคะ เออมีคนคุยแล้วก็ยังคงรู้สึกเหงาอยู่นะคะแล้วกวางคิดว่าตัวคุณนั้นเป็นคนที่มีเสน่ห์ด้วยนะเออไม่ใช่แค่ว่าแค่คนนี้ที่เข้ามานะกวางคิดว่าก็อาจจะมีหลายคนเข้ามาหาคุณพร้อมกันก็ได้แต่คุณเนี่ยสนใจแค่เขาคนนี้เออสนใจมากๆเลยนะคะก็เนี่ยไพ่มันขึ้นมาสองดาบค่ะพยายามปิดหูปิดตาค่ะเออไม่เลือกคนอื่นไม่เออคิดอะไรกับคนอื่นนะคะเอาแค่โฟกัสแค่คนนี้คนเดียวนะคะแต่บางคนเนี่ยอาจจะคุยกันมานานแล้วอะไม่ชัดเจนมานานแล้วนะคะเออแล้วมันก็ ดูยังไงก็ไม่รู้นะอ่ะมาดูไพ่ The Sun นะคะไพ่ The Sun เนี่ยมาบ่งบอกนะคะว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย เวลาอยู่ด้วยกันน่ะ เออมันก็จะมีความอบอุ่นนะไม่ใช่ว่าไม่มีนะเออเนี่ยมันอาจจะเป็นแบบนี้หรือเปล่าที่ทำให้คุณไม่สามารถไปจากเขาได้นะคะคุณยังเห็นความอบอุ่นในตัวเขาอยู่ยังเห็นความหวังอ่ะเออไพ่ The Sun เนี่ยหมายถึงความหวังเลยนะ เห็นถึงความหวังของเขาอยู่ว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยน่าจะไปกันรอดนะคะอืมนะ เอออาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะเออแต่ว่าจริงๆนะคะกวางก็มองว่าคุณสองคนน่ะอยู่ใกล้กันมากๆไม่ค่อยได้ อยู่ใกล้กันแล้วก็รู้สึกหงุดหงิดเพราะบอกแล้วว่าความอดทนของคุณน่ะอาจจะมีขีดจำกัดนะคะเออนะแต่พอเวลาห่างกันมากๆทำไมเอ่ยคิดถึง คิดถึงมากอยากเจอหน้าเออนะคะต่อมาค่ะเป็นไพ่ King of Swords นะคะคนที่คุณคุยอยู่นะอาจจะเป็นชาวธาตุลมค่ะธาตุลมก็มีราศีกุมราศีมิถุนแล้วก็ราศีตุลนะคะหรือเขาคนนี้นะคะอาจจะผ่านการมีครอบครัวมาก่อนผ่านการหย่าร้างมาก่อนเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายนะคะหรืออาจจะมีลูกติดมาก็ได้นะคะเห็นไหมมีไพ่เบบีขึ้นมาเออคนนี้อาจจะมีลูกติดก็ได้นะอืมแล้วเขาอาจจะไปโฟกัสกับ ครอบครัวเก่าเขาหรือเปล่า ทำให้คุณรู้สึกโดดเดี่ยว อืมนะคะคนคนนี้นะคะเอ่ออาจจะมีอายุมากกว่าคุณก็ได้นะคะมากกว่ามากๆเลยอย่างเช่นแบบห้าปีสิบปีมีช่องว่างระหว่างวัยค่อนข้างเยอะค่ะเขาอาจจะไม่โอเคกับการที่ความคิดของคุณเด็กๆอืมหรือมันอาจสลับกันได้นะเอออาจจะคุณอาจจะมองเขาว่าโอ้ยนี่เด็กจังเลยอ่ะเออความคิดความอ่านแต่ละแต่ละแบบแต่ละอันนี้คือตรรกะคือบิดเบี้ยวไปหมดเลยอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะเออมันสลับกันได้นะคะคนที่คุณคุยอยู่ค่ะอีกราศีหนึ่งก็คือราศีกันนะคะอืมเอามาต่อกันค่ะไพ่ Chariot ค่ะราศีกรกฎนะคะหรือว่าเขาคนนี้นะคะอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาต่างวัฒนธรรมนะคะหรือว่ามีความต่างกับคุณค่อนข้างเยอะค่ะ ก็ต่างความคิดละค่ะ เออ นะ ต่างวัยอะไรแบบเนี้ยนะ เออ หรือต่างสถานะทางสังคม เออ สถานะทางสังคมหรือการศึกษาแบบนี้ก็ได้นะ อ่ะ อย่างเช่น เออ คุณสองคนเนี่ยคุยกันคนละภาษา เออ เขาเนี่ยอาจจะแบบว่าวิชาการมากๆเลยนะคะ เออ คนใครคนหนึ่งที่จะมีความแบบวิชาการวันๆนั่งจะเทรดหุ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนอีกคนหนึ่งนั่งเลี้ยงไก่ เออ ไก่พันธุ์อะไรดี เออ ทำฟงทำฟาร์มเงี้ย เป็นไงเอ่ย ต่างไหม ต่างเนอะ ดังนั้นน่ะ ถ้าคุณจะเลือกใครนะคะ พยายามที่ให้สังคมใกล้เคียง ใกล้ ใกล้เคียงกันนะคะ เออ ใกล้เคียงกัน มันจะดีที่สุดค่ะ เพราะว่าอะไร เราคุยกันรู้เรื่อง เราสามารถช่วยออกความเห็นได้นะ เวลาเขามีปัญหาอะไร เขาก็สามารถเอาเราเป็นที่พึ่งได้ เวลาเรามีปัญหาอะไร เราก็สามารถเอาเขาเป็นที่พึ่งได้ เออ แบบนี้ดีไหม อืม นะคะ อ่ะ นี่ก็คือความต่างของคุณกับเขานะ จริงๆแล้วอ่ะ มันมีความต่างเยอะแยะมากมายนะคะ แต่กวางพูดอาจจะพูดไม่หมดเนอะ เออ เอาเป็นว่าคุณสองคนเนี่ยอาจจะมีความต่างกันเกิดขึ้นนะคะ เออ ต่อมาค่ะ เป็นไพ่แปดไม้ค่ะ ความรักความสัมพันธ์นี้บางคนอาจจะบล็อกกันแล้วนะคะ <laughs> เออ อาจจะแบบขีดจำกัดของความอดทนนี่มันคือแตกไปแล้วนะคะ แล้วเกิดการบล็อกกันเกิดขึ้นนะ อืม หรือไม่ใครสักคนหนึ่งพยายามที่จะหนีจากอีกฝ่ายหนึ่งแล้ว เออ อาจจะเป็นคุณก็ได้นะ ไม่ไหวแล้วนะ ก็เลยอาจจะหนีจากอีกฝ่ายนะคะ เออ แต่เชื่อเถอะค่ะว่า คุณสองคนจะได้มาเจอกันอีก ดังนั้นน่ะ ใครที่รู้สึกทนไม่ไหวนะ กับคนนี้ไม่ไหวอีกแล้วนะคะ ที่เขาจะต้องเข้ามาวุ่นวายกับชีวิตคุณค่ะ กวางแนะนำให้บล็อกค่ะ ไม่ใช่บล็อกแค่โซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะ บล็อกมันออกไปจากใจค่ะ ถีบมันออกไปเลยนะคะ อันนี้จะดีที่สุดนะคะ คือไม่ต้องสนใจอะไรกับเขาแล้วนะ จริงๆแล้วอ่ะ ตัวคุณน่ะ ไม่จำเป็นต้องง้อคนคนนี้เลยก็ได้นะ แต่ก็คือตกหลุมพรางไปกวางเข้าใจแหละ เออ ตกหลุมรักเขาไปแล้วนะ เออ เพราะว่ามันมีไพ่บ่งบอกว่าในช่วงนี้คุณมีเสน่ห์ ไพ่เดอะซันเนี่ยแหละ เออ เวลาคุณไปอยู่กับเพื่อนฝูงเนี่ยนะ โอ้ ออร่านี่เปล่งปลั่งนะคะ ถ้าเกิดใครอยากได้ความรักครั้งใหม่เนี้ย ชวนเพื่อนออกไปข้างนอกบ่อยๆนะคะ หรือไปกับเพื่อนฝูงติดสอยห้อยตามไปด้วยแล้วจะดีนะคะ เออ นะ อ่ะ มีไพ่เก้า เก้าถ้วย เก้าถ้วยนี่ก็แนวเดียวกับเดอะซันเลยค่ะ เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะ ในช่วงนี้นะ เออ บริหารเสน่ห์ดีๆล่ะ เออ นะคะ เดี๋ยวไปเจอใครที่แบบขี้เล่นอีก แล้วประมาณว่า เออฉันเอาอยู่คนเนี้ย ฉันรู้ท่าทีของฉัน เอ้ย ฉันรู้ท่าทีของเขาแน่นอนว่าเขาจะมาไม้ไหน ฉันรู้ดี เออ ฉันเคยเป็นมาก่อน ระวังนะแบบเนี้ย ระวังนะ จะบอกให้ เออ ตกม้าตายมาหลายคนแล้วนะคะ จะบอกให้นะ อ่ะ แล้วก็ไพ่เก้าถ้วยเนี่ย อาจจะหมายถึงว่าตัวเขาคนนี้นะคะ เป็นคนที่เพื่อนฝูงเยอะนะ ชอบไปปาต้องปาร์ตี้ก็ได้นะคะ เนี่ยมันเป็นสิ่งที่อาจจะทำให้ต่างกับคุณก็ได้ คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบอยู่บ้าน เขาชอบเข้าสังคมนะคะ แล้วก็เกิดการแบบไม่ไว้ใจกันนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์นี่ดูแล้วกระท่อนกระแท่น จริงจังไม่จริงจังแบบนี้นะคะ อ่ะ ใครที่มีสถานการณ์ตามนี้เดี๋ยวเรา มาดูกันเลยค่ะว่าครึ่งเดือนหลังเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อันนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะ เอ่อ ถ้าอยากดูแม่นยำจริงต้องมาดูส่วนตัวนะคะ ดูกับกวางก็ได้ ดูกับท่านอื่นก็ได้นะคะ แต่ดูกับกวางดีที่สุดค่ะ <laughs> ขอดูหน่อยค่ะว่าความเป็นไป เอ่อ ของคู่นี้จะเป็นอย่างไรบ้างคะ อืม Queen of Swords ค่ะ สิบไม้นะคะ แล้วก็ The Moon ค่ะ Page of Cups นะคะ แล้วก็ Judgment ค่ะ บอกเลยค่ะ คุณเป็นคู่กัน คุณเป็นคู่กัน เพราะว่าอะไรก่อนหน้านี้เราเปิดไพ่ไปมี Queen of Swords ใช่ไหมอ่า Queen of Swords แล้วตอนนี้กวางเปิดมาได้เป็น Queen King แล้วก็ Queen แล้วก็ถือดาบเหมือนกัน แสดงว่าคุณกับเขาเนี่ย มีนิสัยคล้ายกัน เป็นคู่กัน เข้าอกเข้าใจกันดี ถึงแม้จะมีความต่าง แต่ก็เรียนรู้ในความต่างซึ่งกันและกันนะคะ เอ่อ ก็คือไม่ยอมกันนั่นแหละ เป็นอารมณ์แบบไม่ยอมกัน เออ ความรักความสัมพันธ์เนี้ยจะไปในทิศทางไหนกวางมองว่ายังยังยังไม่ชัดเจนอยู่นะ เพราะว่ามีไพ่ The Moon นะคะ มีไพ่ The Moon เนี่ย The Moon แสดงถึงความไม่ชัดเจน ความขมุกขมัวนะคะ ถ้าคุณมีปัญหากับเขานะตอนนี้ ปัญหานั้นยังคงอยู่ค่ะ อืม คุณก็จะแบบทำเป็นลืมๆ แกล้งๆลืมๆ ทำเป็นมองไม่เห็น เออ เพื่อให้ความสัมพันธ์นี้มันไปต่อ แต่มันไม่ใช่เลย มันเป็นจุดเล็กๆ เออ เป็นปัญหาเล็กๆที่กำลังจะก่อตัวเป็นปัญหาใหญ่ๆ แล้วมันไม่สามารถที่จะไปต่อได้อีก ดังนั้นถ้าคุณมีอะไร กวางแนะนำให้พูดค่ะ พูดแบบน่ารักน่ารัก Page of Cup พูดแบบน่ารักน่ารักแบบประนีประนอมอ้อนๆ เออ จะดีกว่า ดีกว่ากระโชกโคกฮากนะคะ เพราะว่าไพ่มันเป็น Queen ดาบ และเป็น King ดาบ ดาบมันจะมีความคมนะ พอมีความคมเนี่ย นั่นหมายถึงว่าเราคุณพูดอะไรไปนี่คือมันสามารถตัดความสัมพันธ์ได้เลยอ่ะ เออ เสียบกันได้เลยอ่ะ อืม เออ อย่างนั้นไม่เอานะ อย่างนั้นไม่โอเค แต่ถ้าใครรู้สึกว่าไม่สามารถทำได้ รู้สึกว่าโอ้ยมันเปลี่ยนตัวเองเกินไปว่ะ อืม ทำไม่ได้ จริงๆอ่ะ ก็อาจจะต้องผ่านนะคนคนนี้ แล้วไปดูคนใหม่ดีกว่า เพราะตอนนี้คุณมีเสน่ห์มากๆ คุณควรที่จะมองหาคนอื่นๆได้แล้วนะคะ อืม นะ เอ่อ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่ายังอยากไปต่อกับความสัมพันธ์นี้นะคะ ต้องปรับวิธีการพูด ปรับวิธีการเข้าหาเขานะคะ ไม่แบบแข็งเป็นไม้กระดานเกินไปนะ พยายามมีอ่อนมีอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ แล้วจะดีนะ เออ เขาก็จะอ่อนเข้าหาคุณเหมือนกัน แต่ที่แรกเขาคงจะตกใจแหละว่า เฮ้ย มันมาไม้ไหนเนี่ย เออ ทำไมคุณแปลกไป เออ มันก็เป็นไปได้ค่ะ มันก็เป็นไปได้นะ ความรักความสัมพันธ์เนี้ย เนี่ย เห็นไหม สิบไม้เนี่ย นั่นหมายถึงว่าคุณมีอะไรแล้วคุณไม่ค่อยพูดค่ะ เก็บไว้ในใจ เก็บไว้ทำไม <laughs> ก็เข้าใจแหละว่าประนีประนอมเนาะเออก็รักเขาแหละพูดไปก็กลัวเดี๋ยวเขาจะแบบจะงอนเนาะ เออแต่ว่าบางทีบางครั้งเนี่ย เออถ้าเรื่องแบบการไม่มีเวลาให้กันเนี่ยเราก็อาจจะต้องพูดแล้วเนอะเออนะต้องพูดแล้วว่าจะเอายังไงหรือพูดไปเลยค่ะว่าความสัมพันธ์นี้จะชัดเจนไหมเออจะชัดเจนได้ไหมจะชัดเจนเมื่อไหร่นะเพราะไพ่มันขึ้นมาแค่ครึ่งเดือนหลังเนี่ยนะคะว่ามันยังไม่ชัดเจนนะคะคุณอาจจะมี deadline เขาไปเลยก็ได้เธอ สามเดือนเนี้ยโอเคไหมจะชัดเจนไม่ชัดเจนไม่ชัดเจนฉันจะไปแล้วนะเสียเวลาเหลือเกินเออแบบนี้ก็ได้ นะคะอืม นะเดี๋ยวพอห่างเขาไปก็เป็นไงอีกอะคิดถึงเขาอีก เดี๋ยวเรามาดูความคิดความอ่านที่เขามีต่อคุณกันนะคะแล้วก็ความคิดที่เขามีต่อความสัมพันธ์นี้ว่าเขายังคงจริงจังอยู่หรือเปล่านะ ไพ่ใบแรกค่ะเป็นไพ่เก้าไม้นะคะแล้วก็ตามด้วยอัศวินถือดาบค่ะ ตามด้วยแฮงแมนนะคะแล้วก็สิบดาบค่ะใบสุดท้าย Justice ค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะกวางขอเปิดเพิ่มนิดนึงนะคะ ขอเปิดเพิ่มนิดนึงนะคะ สี่ถ้วยค่ะ ดูเหมือนช่วงนี้ชีวิตเขาไม่ค่อยได้ดั่งใจเลยค่ะเออนะ เหมือนเขาเกิดปัญหาอะไรเยอะแยะมากมายเลยอ่ะบางคนเนี่ยไปเจอในเรื่องของคดีความนะ เออนะมีเกี่ยวพันกับเรื่องของกฎหมายเนี่ยเขาก็เลยไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความรักอะไรมากนักนะคะหรือบางทีเนี่ยเออเขาอาจครอบครัวเก่าเนอะที่เราดูสถานการณ์ความรักไปว่าเขาอาจจะเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายหรืออาจจะมีผ่านผ่านการมีครอบครัวเนอะเอออาจจะเกี่ยวพันกับเรื่องกฎหมายแบบนี้ก็ได้นะคะบางคนยังหย่าร้างเนี่ยยังหย่าไม่เสร็จเลยนะยังอยู่ในกระบวนการแบบนี้ค่ะเออทำให้เขาไม่สามารถที่จะมาหาคุณได้แบบเต็มเต็มที่อะไรแบบนี้นะคะเนี่ยชีวิตเขาดูแล้วมีปัญหาอยู่เลยนะคะสี่ถ้วย อะไรก็ไม่ได้ดั่งใจไปหมดเลยนะคะเนี่ย เออหรืออาจจะเป็นปัญหาเรื่องกฎหมายอื่นๆก็ได้นะคะเออความรักความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ กวางคิดว่าเขาอะยังไม่ได้เขาเรียกอะไรอะ ยังไม่ได้มีกำหนดเวลาหรอกว่าจะชัดเจนเมื่อไหร่นะคะดังนั้นน่ะคือเขาอะอยากที่จะเรียนไปเรื่อยๆอยากเรียนรู้กับคุณเนี่ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะเอ่อกวางต้องเตือนนิดนึงค่ะว่าคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะถ้าอยากจะไปต่อความสัมพันธ์นี้นะคุณจะเหนื่อยนิดนึงนะ เพราะว่าตัวเขาเนี่ยดูแล้วไม่เปิดไม่เปิดใจเลยอะ อืม เนี่ยเนี่ยไม่เปิดใจเลยนะคะเออบางทีเขาอาจจะเคยอกหักแรงๆมาก่อนก็ได้นะคะเขาเออเขาอาจจะเคยไปแบบรักรักใครแบบมากๆเลยอะนะคะเออนะ แล้วทำให้เขาเจ็บปวดนะคะเข็ดขยาดกับเรื่องของความรักก็ได้ถ้าเป็นอย่างนี้เราก็อาจจะใช้ความรักของเราเนี่ยเออรักษาเขาก็ได้นะคะเออแต่ว่าเกิด ถ้าไม่ไหวจริงๆอ่ะคุณอาจจะต้องถอนตัวจากความสัมพันธ์นี้นะอืมเพราะมันเหนื่อยอะค่ะกวางรู้สึกว่ามันเหนื่อยเนี่ย อืมไพ่แฮงแมนเขาก็เหมือนชีวิตเขาในตอนนี้เขายังไม่สามารถที่จะเดินได้ด้วยตัวเองเลยอะค่ะ มีปัญหาเยอะแยะขนาดนั้นน่ะ ไม่แข็งแรงอะชีวิตเขาไม่แข็งแรงอะ เออดังนั้นถ้าเกิดว่าเราไปต่อเราอาจจะต้องโอบอุ้มเขาไปด้วยนะคะอืมนะโอบอุ้มเรื่องของการงานการเงินอะไรแบบนี้ไปด้วยนะอันนี้จะต้องระวังนะคะนะค่อนข้างเหนื่อยเนาะอืมมาดูความรู้สึกที่เขามีต่อคุณกันนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะอ่ะฟองขอไพ่หนึ่งใบค่ะหนึ่งดาบนะคะตามด้วย Queen of Wands ค่ะแล้วก็ Temperance ค่ะแล้วก็หนึ่งถ้วยนะคะแล้วก็ Magician ค่ะ ดูเหมือนคนคนนี้เขาชอบคุณมากนะ เขาชอบคุณมากเขารู้ว่าคุณเนี่ยจะไปจากเขาเขาก็ไม่ยอมนะ เออคุณอยากจะตัดเขามาหลายรอบแล้วเขาก็รู้ตัวว่าไม่ใช่ไม่ไม่รู้ตัวนะเขาก็รู้ตัวนะคะ เขาก็พยายามที่จะยื้ออยู่แหละพยายามที่จะปรับปรุงตัวแหละ นะคะแต่ก็ด้วยความที่ เหมือนคนเรามันเกิดมาเป็นแบบนั้นนะ <laughs> เออคนเรามันเกิดมาเป็นแบบนั้นอ่ะมันก็เลยแบบอาจจะปรับยากปรับได้แค่แป๊บๆเลยเดี๋ยวก็เปลี่ยนไปอีกนะคะอืม เอ่อไพ่ที่ขึ้นมานะคะความรู้สึกเนี่ยแน่นอนค่ะเขาเขารู้สึกดีกับคุณเขาอยากจะปรับเปลี่ยนชีวิตของเขาให้เข้ากับคุณนะคะเออ นะ เพราะเขารู้ว่าคุณนั้นนะมีค่ามากๆสำหรับเขานะคะความรู้สึกของเขาอะกวางคิดว่ามันยังไม่แน่นนะ มันยังไม่เฟิร์มเท่าไหร่นะคะมันเป็นไพ่ หนึ่งถ้วยหนึ่งดาบนะคะหนึ่งถ้วยหนึ่งดาบแล้วก็ Temperance ค่ะความรู้สึกของเขาเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนไปได้ตลอดนะอันนี้ต้องระวังการที่เขาอยู่กับคุณเขาก็อินกับคุณมากๆเลยนะคะพอเวลาเขาห่างคุณไปเนี่ยเขามีปัญหาเยอะใช่ไหมเออเขาก็ไปโฟกัสกับเรื่องของปัญหาไปแก้ปัญหาชีวิตต่างๆทำให้เขาเนี่ยความรักที่เขาเคยมีให้คุณเนี่ยมันก็ลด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 น้อยลงไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่แนะนำกันนะคะไพ่แนะนำเขาบอกว่า change ค่ะก็คือการเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะคะบางทีคุณอาจจะติดอยู่กับความสัมพันธ์นี้มาเป็นระยะเวลานานแล้วบางคนเนี่ยอาจจะปีอัพแล้วปีอัพเนี่ยแล้วมันยังไม่เห็นอนาคตอีกอะ กวางคิดว่าเราต้องวางแผนชีวิตใหม่แล้วเราอย่าเออเขาเรียกว่าอย่ากลัวในสิ่งที่จะต้องเปลี่ยนใหม่อย่ากลัวกับเส้นทางใหม่นะบางทีคุณอาจจะกลัวมากเกินไปว่าเอออนาคตจะไม่ได้เจอคนแบบนี้นะคะหรือว่าเออกลัวว่าความรักที่เจอข้างหน้าจะแย่กว่าเดิมหรืออะไรแบบนี้นะคะก็คุณไม่ได้เปิดโอกาสให้ตัวเองไปเจอเลยนะชีวิตคนเราเนี่ยมันต้องมีการท้าทายตลอดแหละอืมนะ open your heart ค่ะก็คือการเปิดหัวใจเนอะเปิดโอกาสให้คนอื่นเข้ามานะคะเอ่อแล้วก็เริ่มเส้นทางใหม่นะคะเปลี่ยนตัวเองค่ะจากตอนนี้เรายังคงอยู่กับเขาคงติดอยู่กับเขาแล้วมันไม่มีอะไรดีขึ้นอ่ะ เออนะคะไม่ได้ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นการคบกันนะคะความรักความสัมพันธ์เนี่ย จะต้องแบบอุ้มชูด้วยกัน เออ นะ คบกันแล้วต้องนำพาไปแบบเจริญเจริญอ่ะ นี่คือคู่บุญเนอะ อันนี้คือคู่บุญคู่บารมีนะคะ แต่ถ้าคบกันแล้วเนี่ยมีแต่ดิ่งลง วันหนึ่งต้องคิดมากนะคะ เรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นมีความไม่ไว้ใจเชื่อใจกันเกิดขึ้นแบบนี้ค่ะ นี่คู่กรรมแน่นอนจ้ะ เออ นี่คู่กรรมแน่นอนเลย ไม่ต้องสงสัยนะคะ เออ แต่ว่าถ้าเกิดเนี่ยช่วยกันทำมาหากินนะคะ เออ นะ เนี่ยมันคือ คือเป็นอะไรที่สดใสอ่ะ กวางคิดว่าอนาคตมันสดใสแน่นอน เนอะ อ่ะ นะ พยายามนิดนึงค่ะ เออ อ่ะ ไพ่เนี่ยเป็นเพียงไกด์ไลน์เนอะ คุณน่ะจะต้องเป็นคนที่ตัดสินใจเอง เพราะว่าอันนี้คือทางเดินชีวิตของคุณนะคะ อืม นะ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ กวางขอเพียงชื่อคุณแล้วก็ชื่อเขานะ ชื่อเล่นก็พอค่ะ อ่า นะ กวางขอไพ่ข้อความหน่อยค่ะ มาดูต่อนะคะ ข้อความเขาบอกว่า เขาเนี่ยกำลังสับสนและไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร อืม นะ ต่อมาค่ะ เอ่อ เขาเนี่ยเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เจอคนอื่นๆบ้าง เนี่ยเขายังพูดเลยว่าเขาเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เจอคนอื่นๆบ้าง แล้วทำไมคุณล่ะ why not เออ ทำไมคุณล่ะ ทำไมคุณไม่เปิดบ้างล่ะ เออ นะ เปิดบ้าง นะคะ ต่อมาค่ะ เขาไม่รู้ว่าจะปล่อยให้อีโก้มันนำทางได้นานแค่ไหน เพราะเขาก็เริ่มแพ้ใจตัวเองเหมือนกัน อืม เขาก็มีลักษณะคล้ายๆคุณค่ะ มีอีโก้เหมือน เหมือนกันกับคุณ เพราะว่าไพ่มัน ไพ่มันเป็นไพ่คู่กันเนาะ เออ ลักษณะนิสัยมันก็จะคล้ายๆกันนั่นแหละค่ะ เออ นะคะ อ่ะ นี่ก็จบลงแล้วนะคะ สำหรับชาวธาตุลมนะคะ ในครึ่งเดือนหลังนะ เออ ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวกว่านะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ เอ่อ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดติดตามกวางด้วยนะคะ กวางไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย